กับต้มหูแม่ต้มหู
คะ ไม่ ไม่รับสร้อยเหรอคะ
กลัวครับตำรวจตามอ่ะแม่
ค่าต่างหูอ๋อ
กาดตาม
กาดค่ะ
ที่ไม่ทักสร้อยคือบอกไม่เห็นสร้อย
ค่ะ เนี่ยเขาเตรียม เตรียมรวบแล้วค่ะ นี่เขาวอ เขาวอกันบอกว่าเสื้อแดงค่ะ เสื้อแดง
สามสองหนึ่ง
อ่ะพร้อมไหม
อ่ะพี่แอฟเป็นยังไงบ้างกับมาการตรุษจีนโรบินสันไลฟ์สไตล์
ไป มา จ้ะ
นี่ วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นสิริมงคลมากค่ะ ที่ได้เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ด้วยการได้มาร่วมงานกับโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งเป็นงานตรุษจีนวันนี้ค่ะ ก็ได้มาเจอแฟนคลับมากมายด้วยค่ะ
อ่ะอยากให้พูด
นานๆทีพี่แอฟจะแบบแต่งเต็มแบบขนาดนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้รู้สึกแบบมีความสุขมากคือชอบงานแบบนี้
เออ วันนี้ต้องแบกแบกมูลค่าเท่าไหร่อะคะพี่
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
คือ
แอฟค่ะ
ทำไมถึงชอบงานอะไรแบบนี้ครับ
คือชอบแบบปกติแอฟก็ไม่ได้รับงานแบบนี้บ่อย หมายถึงว่างานที่แบบตามเทศกาลเราก็จะได้แต่งตัวที่แบบปกติเราไม่ได้แต่งใช่ไหมคะได้แต่งเต็มขนาดนี้
ค่ะ เออ
ชุดสวยเครื่องประดับแบบล้ำค่าขนาดนี้นะคะ
เออ
วันนี้ก็มากับเครื่องประดับ Beauty Gems ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นความแบบมั่นคงมั่งคั่งค่ะ
จริงๆพี่แอฟชินไหมกับ
แบกไว้แบกไว้
มั่นคงมั่งคั่ง
ราคา หนึ่งร้อยเก้าล้าน
ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าล้าน เอ่อ
เบา
ก็ ก็อยากจะชินเหมือนกันค่ะ ค่ะ
จริงๆเมื่อคราวที่แล้วก็ก็มูลค่าไม่ด้อยเลยนะคะ
คราวที่แล้วที่เออ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ได้ใส่ตามวาระโอกาสอะค่ะ
จริงๆพี่แอฟเวลาใส่เครื่องประดับราคาร้อยล้าน up เนี่ยมันต้องมีความพร้อมหรือต้องคอแข็งหรือยังไงบ้างมันต้องยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ใส่มาโดยตลอด
ก็อาจจะได้ค่อนข้างใส่บ่อย แต่ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ใส่ค่ะ
อืมจริงๆที่บ้านมีไหมในเซฟอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ต้องกลับไปค้นก่อนค่ะ
ๆโอ้ยมีเยอะเหรอคะมีเยอะจนจำไม่ได้เลยเหรอคะพี่แอฟ
โดยปกติเวลารับงานต้องบอกไหมคะว่าเครื่องประดับคือถ้าพี่แอฟจะใส่ต้องร้อยล้าน
เออ
up อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
พี่แอฟจำได้ไหมว่าเราใส่ราคาแพงสุดเท่าไหร่ที่เราเคยสัมผัสมา
ก็ ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ร้อย ร้อยกว่า สองร้อย เคยไหมอะ ก็ ก็น่าจะเคยค่ะ
เออสบายสบายเนอะราคาแบบนี้
อ๋อ สบายค่ะ พร้อมใส่ค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ
อืมอ่ะอยากจะพูดถึงจุด
แฮปปี้ค่ะ
อ่ะอยากพูดถึงตรุษจีนเป็นยังไงบ้างกับความสัมพันธ์เชื่อมโยงเราเรามีความพร้อมแค่ไหน
พร้อมค่ะ รอรับตรุษจีนเลยค่ะ ก็จริงๆเหลือเวลาอีกประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ก็เชื่อว่าแอฟแล้วก็หลายๆคนก็เตรียมรับกับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับจ่ายนะคะ นี่ก็ขอแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะ ใครที่เตรียมตัวที่จะไหว้ตรุษจีนนะคะ หรือว่าจะมาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีทั้งจัดทั้งเอ่อให้ไหว้นะคะ เทพเจ้า แล้วก็มาเที่ยวต้อนรับตรุษจีนกันที่นี่ได้ค่ะ สำหรับใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็นของไหว้นะคะ เอ่อ เสื้อผ้าใหม่นะคะ ไว้ใส่ต้อนรับตรุษจีน หรือว่าของตกแต่งสำหรับเทศกาลตรุษจีนก็ที่นี่ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ ยี่สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศค่ะ
อย่างเมื่อกี้อาจารย์สภาก็บอกว่าจะต้องซื้ออะไรเพื่อเสริมอะไรบ้างนี่คือพร้อมไหมคะพี่แอฟหมายถึงว่าเตรียม
ใช่ค่ะ พร้อมมากค่ะ
พร้อมเสริม
<laughs> พร้อมมากค่ะ จดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดวงปีนี้อาจารย์ทักว่าไงบ้างคะเมื่อกี้พี่ของพี่แอฟ
ดีค่ะ เป็นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ มี กำลังใจละกันในการเริ่มต้นปีค่ะ ถ้าเกิด อ่า สุขภาพดีงานดีเงินดีเราก็มีพลัง
แต่
พลังกายพลัง
พี่แอฟรู้สึกไงบ้าง
ที่อาจารย์คทาเน้นคือคือความรักนะคะ
ใจที่จะพร้อม ยิ่งดีเลยค่ะ
หรือว่ามันดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ดีแล้วก็ดีอีกได้ค่ะ
เออ
อ่ะค่ะ
จาก นอกจากจากกระทายแล้วอย่างหมอช้างทักว่า
อืม
พี่แอฟก็คือดีหมดทุกอย่างทั้งงานเงินความรักทุกอย่างพร้อม
สาธุเลยค่ะ เนี่ยรู้สึกอุ่นใจเวลาได้ ได้มีโอกาสร่วมงานกับอาจารย์ทั้งหลายค่ะ
เออเป็นไงบ้างกับปีใหม่ที่ผ่านมาบ้านมาดามแป้ง
ค่ะ
ที่นนกุลไม่สามารถคว้าเงินมาให้เราแล้วแต่คว้าใจเราไปได้
เขา เขาอาจจะอยากได้รางวัลมากกว่านะ
เป็นไงบ้างอาจารย์บอกว่าวันนั้นคนที่จะได้ก็คือมีพี่แอฟกับพี่อาร์มแต่ต้องเงียบที่สุดห้ามพูด แต่ทำไมถึงพลาดไปตกให้คนนั้นได้ไง
ไม่เป็นไรแอฟได้สองปีซ้อนแล้ว เออ ได้สองปีซ้อนแล้วก็
อันนี้อันนี้คือคุยหรือว่าขิง
แบ่งให้คนอื่นบ้าง
แต่เดี๋ยวปีหน้ากลับมาใหม่ <laughs> ปีหน้าพร้อมเข้าชิงใหม่ค่ะ
เอ ออย่างอย่างปีที่ผ่านมามันมันผิดพลาดตรงไหนเพราะจริงๆพี่แอฟเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีๆพี่อ้ำน้อยกว่าพูดน้อยกว่าเรา
ไม่จริงๆเราอะก็รู้สึกว่าไม่ ไม่ได้แบบว่า เออ อยากแบบว่าคิดก็จริงๆอย่างที่พูดเมื่อกี้คือได้มาสองปีแล้วจะได้อีกปีก็ ก็เกรงใจเนาะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคนอื่นนะพูดเล่นนะคะ
เออ
แต่ว่าเราส่งผู้ท้าชิงไปแล้วไง
อ่าเขาเลยบอกว่าผิดพลาดตรงที่ว่าเราร้องเพลงใช้เสียงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบคลาดเคลื่อน
เออเป็นไปได้ปีหน้าไม่ร้องแล้วค่ะ
เออ
แต่เป็นมินิมิติใหม่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นแต่ว่าพี่แอฟโชว์ skill นี้การร้องเพลง
อ๋อไม่ได้โชว์ skill เพราะไม่มี skill เลยค่ะ <laughs> อยากมี skill เหมือนกันค่ะ มีเมื่อไหร่จะโชว์ทันทีค่ะ
แต่แต่เขาชื่นชมนะคะ มีคนชื่นชมค่ะว่า
เขา เออแอฟคิดว่าเขาน่าจะปลอบใจค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือถือว่าโชว์สปิริตละกันค่ะ คือจะได้ให้รู้ว่า แอฟไม่ได้ เออ แอฟไม่ได้อาย แต่ว่ามันร้องไม่ได้จริงๆ <laughs> ค่ะ ก็สนุกสนุกค่ะ
อืมเรากังวลมาถ้าปีนี้ถ้าปลายปีนี้ถ้าต้องจัดมาอีกกังวลอ้ำพี่อ้ำไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีคนมานั่งข้างๆแล้วก็อีว่างไม่ว่างแล้ว
อ่า
<laughs> ก็ถ้าส่งของพี่อ้ำใช่ไหมคะ โอ้ทุกคนน่าจะยินดีมากๆเลยค่ะ พี่อ้ำจะเอาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัวก็ ทุกคน ทุกคนพร้อมต้อนรับค่ะ
อืมเขาบอกว่าเขาอยากมาขอเคล็ดลับจากเรา
โอ้โห ใครกันแน่คะ ต้องขอเคล็ดลับ <laughs>
อืมอ่ะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาดาวพร้อมกับวันเกิดน้องปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ช่วงปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่เรา happy กันเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามันก็มีทั้งสองเทศกาลได้ฉลองปีใหม่ด้วย แล้วก็ฉลองวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ
ปีนี้ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะพี่แอฟค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่น เออ จริงๆค่อนข้างกระทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะ ทุกอย่างแบบ กระทันหันไปหมดเลยค่ะ จริงๆไม่ได้ plan ที่จะ ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เพราะว่าก็หยุดไม่กี่วัน หยุด หยุดแค่ สามสี่ วันเองค่ะ ที่แอฟได้หยุด เพราะวันที่หก แอฟก็ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ plan แต่อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่าอยากเล่นหิมะ
อ่า
ก็เลยจองแบบทุกอย่างแบบด่วนมากๆ คือถ้าทำไม่ได้แอฟจองกับคุณแม่ของตรีน้องตรีนะคะ
อ่า
ก็คุณแม่ก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างอย่างแบบด่วนมากค่ะ ก็ก็โชคดีที่ได้ไป เพราะจริงๆช่วงนั้นก็ทำอะไรกระทันหันก็ค่อนข้างยากค่ะ
ค่ะก็เลยพาน้องน้อง
คนเยอะ
น้องปีไปเล่นหิมะให้สมใจไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็วันเกิดปกติลูกไม่ค่อยขออะไรอะค่ะ แล้วปีนี้เขาขอก็เลยอ่ะก็ได้ค่ะ ถึงแม้จะมีเวลาแค่แค่สามสี่วันก็ก็ไป จริง ๆ อยู่ญี่ปุ่นแค่สามวันเอง
แล้วอ๋อ
สามวันก็เอา
ที่เหลือก็คือเดินทางใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็หยุดไปสี่วันค่ะ ก็อยู่ญี่ปุ่นสามวัน
อืม อ๋อเออ happy ไหมคะน้องปี
มากค่ะมากค่ะ happy มากค่ะ เพราะว่าเขาก็สงสารเขาอะคือทุกวันปีใหม่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิด
ค่ะ
กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเที่ยวหมด
แสดงว่าเป็นปีแสดงว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีแรกที่น้องปีแบบอยากขอคุณแม่
ก็เหมือนจะเป็นปีแรกที่เขาขอนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีอื่นๆเราก็
อืมอืม
ก็ก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้องปีไปชอบกิจกรรมอะไรที่สุดคะพี่แอฟ
โอ้ยจริงๆก็ก็ชอบทุกอย่างค่ะ เพราะว่าสามวันก็อัดแน่นเลยค่ะ ก็วันแรกก็อยู่โตเกียววันที่สองไปเล่นไปเอ่อไป สกีรีสอร์ทแล้วก็วันที่สามก็ไปดิสนีย์แลนด์จบแล้วบินกลับ
อ่า ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าตอนที่บินไปเที่ยวกับคุณโนเจอเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พี่แอฟทำไมแบบ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดที่ว่าแฟนคลับมาส่งแอฟไม่ใช่ ค่ะ
แต่คนเห็นเยอะมาก
ก็บังเอิญเจอพี่ๆแฟนคลับค่ะอาจารย์พี่ๆน้องๆนะคะเยอะมากแล้วก็ไปก็ยังตกใจปีใหม่ก็ตกใจแล้ว แต่ยังไงก็ต้องเดินเข้าทางนั้น เพราะว่าเป็นช่องเดียว ที่ที่ต้องเดินเข้าก็ก็เลยต้องเข้าก็ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ทุกคนก็เลยแซวว่ามามาส่ง
แซวเออก็เลยแบบเออขอโมเมไปหน่อยละกันว่าแบบเอ้ยเป็น moment แบบเออเราก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็รู้เนอะเขาไม่ได้มารอเรา แต่ว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักน่ารัก
อืมอย่างนี้ที่ไปเล่นน่ะคือน้องเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเหรอ เล่นสกี
ขนม
อ๋อใช่ค่ะ เล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
อืมล้มไหมคะตกก็ล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วคุณคุณแม่ได้เล่น
แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะไม่เคย
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
มี มีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ
เออ
ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
อืมก็คือเล่นกับน้องพีพิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็โชคดีค่ะ ได้เอ่อได้เจอกับทีมทีม Japan Mase ค่ะก็
อืม
เขาก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะ
อืม
ก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพิพิมแต่ว่าน้องพิพิมเขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาเขาไปมาบ่อยแล้วค่ะ
อืม
ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรกค่ะ
คุณปีติดใจไหม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อืม
อันนี้คือพี่พี่ทิมนี่คือแบบบังเอิญเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงครับพี่แอฟ
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะค่ะ แต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
อ่าว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ได้แบบ <chuckles> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันเลยไม่ใช่
ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้น
จะเจอที่ลานสกี
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่บังเอิญขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเหรอเอ้าไปอย่างงี้ไม่ใช่
ไม่ไม่
แต่มีคน
เห็นค่ะเห็นค่ะแอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
อืมพี่แอฟเป็นยังไงบ้างอะคนที่
แอปรับรู้หมด
คนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ
ที่เขาเขานั่งอิน
อืม
อืมค่ะ ให้พูดยังไงดีคะ
เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะ ก็ จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ อืมแล้วก็ก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้ เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืม แต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ
สยบ
ก็ก็คือเราเราทุกคน จะจะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคน
คิดอย่างที่ทุกคนคิด
เม้นคิดไปเอง
ไม่ค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือ
อืม
คือโดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ แต่แต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะ คือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วง ซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่ที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกันแล้วแอฟรู้สึกว่า ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดี แล้วก็ เอ่อแอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว แล้วเราไม่ได้ เราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะต้อง มีอะไรข้างหลัง สมมุติคนมาบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลย อย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ
อืมซึ่งอยากได้ยินว่าเราใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนหนึงจะทำ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างขอให้ ขอให้เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ที่เชื่อใจแอฟค่ะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีคุณนนท์ถึงป่วย
ป่วย
ล่าสุดทำไมถึงป่วยอยู่ดีแบบอืม
<laughs> ทำไม ทำไมถึงป่วยเหรอ
เออ
ก็
คนเกาหลีเขาเขามีมางอแงไหม
อ่อนอ่อนไหวง่ายหรือว่ายังไง
ป่วยยังไง
ไม่แน่ใจ แต่ แต่ก็อาจจะ คือถ้าให้คิดเองก็น่าจะเป็นเพราะอากาศมั้งคะ
อืม
ค่ะ
เราเสียดายไหมครับปกติเราเป็นก็เป็นคนส่งยาให้
อืมก็หนาวมาก
เขาอยู่ไกลอย่างนี้เราส่งยายังไง
เวลาเขาป่วย
เออ เขา เขาอยู่ไกลไปนิดหนึ่ง <chuckles>
เออป่วยแล้วอ้อนไหมคะ
หรือเขาต้องการกำลังใจยาใจหรือเปล่าคะพี่แอฟ
โอ้โห
เอออย่าถอย
ใช้ศัพท์
ยาใจยาใจ
ใช้ศัพท์
แปลว่าอะไรยาใจ
ยา
มันใช้ศัพท์อะไรอ่ะ
ยาปกติไม่ได้เราต้องยาใจ
เออปกติ
ก็มันส่งยามันส่งไปไม่ได้อะเป็นยาใจแทนกำลังใจอะไรเงี้ย
ก็ปกติพี่แอฟต้องเออเป็นคนส่งยาเป็นคนอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาอยู่ไกลมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากส่งค่ะ
เออ
ส่งไปหรือยังคะ
เออ
คะ
ส่งไปยังคะพี่แอฟยาใจเนี่ย
คิดอยู่ว่าจะส่งใจหรือจะส่งอะไรค่ะ
เออ
อุ้ย คอมเมนต์ถามเขาอ้อนไหมครับ
เออเวลาเขาป่วยเขาอ้อนไหม
ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะอ่าน
อ่านแล้ว
เออ
อ่านแล้วเหรอ
แอฟก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน อ่านที่ไหนคะ
อ่านให้แล้ว
อ่านแล้วอ๋อ
ว่าเออเขาอ้อนนะเออเขาอยู่ไกลจะเขาอ้อนไหม
อ้อนไหม
นี่นนท์งงแล้ว นนท์บอกไม่ได้อ่าน
มีไหมคะเขาเขาป่วยมีงองแงมีอ้อนไหม
ก็ ก็คงเขาไม่ใช่แนวนั้นน่ะค่ะ แต่ว่าก็ ก็เป็นห่วงค่ะ ค่ะ เราคุยกันทุกวันค่ะ ก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
พี่แอฟผ่านไปทางนู้นพี่แอฟผ่านไปทางนู้น
ไม่ ไม่ ไม่กล้าหัน ไม่กล้าหัน ไม่ ไม่หลงกล
ถามหน่อยทำไมอยู่ดีเขาถึงป่วยครับเพราะว่า มันเกิดจากอะไรเพราะว่าอยู่ดีก็ไปแล้วก็คือป่วยหรือว่ายังไง
ไม่ ไม่แน่ใจค่ะว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าอย่างที่บอกก็คิดเองก็น่าจะอากาศค่ะ เพราะไปที่นู่นก็ ก็ติดลบอยู่
เออก็เลยไม่ค่อยป่วย
ขอบคุณค่ะ
หรือคุยกันเยอะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เป็นความผิดแอฟ ไม่ใช่ คุย คุยกันปกติอยู่แล้วค่ะ คุยกันปกติค่ะ
อ่ะโอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ค่ะพี่แอฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณค่ะที่ให้พูดค่ะ <chuckles>
ต้องรีบไปเพราะว่านี่กี่โมงแล้วเนี่ยเกาหลีอ้าวนี่มันเกาหลีมันสามทุ่มต้องรีบ
อ่ะพี่แอฟขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ